มิลลินักร้องแรปเปอร์ได้รางวัล Artist of the Year นะครับประเภทยอดเยี่ยม หนูทำให้เขาที่ดำเนินคดีหนูไป
รางวัลนี้พูดกับทุกคนเลยนะคะว่า
เห็นแล้วว่าหนูเป็น Best Artist of the Year ขอบคุณทุกคนค่ะ
เป็นรางวัลเดียวที่ ได้ก็เฮ้ยแบบถูก
คนก็เลยคอมเมนต์ว่า
มาตลอดที่มีแค่หนูที่ผ่านมาคนเดียวเราผลิตงานศิลปะร่วมกันกับสเปชี่
คิดว่าถูกเนี่ยแล้วจะสารภาพและยอมรับผิดทำไมล่ะจ๊ะตอนนั้น
เราผลิตงานศิลปะร่วมกัน
อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมฮะ มิลลิ นะครับ นางสาวดนุภาคณาธีรกุลนะครับ มิลลินักร้องแรปเปอร์ ได้รางวัล Artist of the Year นะครับประเภทยอดเยี่ยมในงานประกาศรางวัล Pepsi Present นะฮะ แล้วก็มิลลิขึ้นไปรับรางวัล เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม และกล่าวตอนหนึ่ง ว่าตื่นเต้น ปีที่ผ่านมาผ่านอะไรมาเยอะมากๆขอบคุณทุกคนมากๆมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีทุกคน นะมันร้องไห้ไม่ได้เนอะหนูอายุน้อยที่สุดในนอมินีนะฮะ มันเป็นความตื้นตันใจอย่างประหลาดที่เราไม่รู้ว่าเราจะ ได้ยังไง
พูดเลยนะ และ
อืม
หนูมากับพี่ๆนะฮะ
นี่คือโปรดิวเซอร์ของอัลบั้มนี้นะคะ Spacey
แล้วก็ ที่สุดแล้วนะฮะก็ขอบคุณที่ทำให้หนูได้รางวัลนี้จากท่านกรรมการที่ตัดสินให้เราได้รางวัลมันมีความสุขและมันมีคุณค่ากับหนูมากค่ะหนูทำให้เขา
น้อยไปไหม เอ่อจริงๆรางวัลนี้พูดกับทุกคนเลยนะคะว่า
ที่ดำเนินคดีหนูไป เห็นแล้วว่าหนูเป็น Best Artist of the Year
เป็นรางวัลเดียวที่ ได้ก็ดีมากเฮ้ยแบบถูกหวย
ขอบคุณทุกคนค่ะ นะทั้งนี้นะคำว่าเขา
แล้วก็ มันมันได้จริงๆนะคะอย่างอย่างตอนแรกค่ะก่อนอื่นต้องบอกว่า
ที่ มิลลิเอ่ยถึงเนี่ยก็คงไม่พ้นกรณีที่
อัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้มแบบเบิ่มเบิ่ม
มิลลิ หมายถึง
นะคะไม่ใช่แบบแบมแบมไม่ใช่แบบบูมบูมหรือแบบเบิ่มเบิ่มนะคะ
คุณอภิวัฒน์ขันทอง ตัวแทนนายก
เป็นแบบเบิ่มเบิ่มมีเพลงสิบเพลงทั้งหมดนะคะ
ที่ไปแจ้งความในข้อหาดูหมิ่น โดยการโฆษณา
มีได้อาราบิกด้วยเป็นหนึ่งในนั้นแต่ยังมีอีกสิบเพลงอีกเก้าเพลงที่เหลือไปฟังกันได้
หลังจากเธอโพสต์ข้อความ ลงในโซเชียล
นะคะแล้วก็
วิจารณ์นายก
จริงๆแล้ว
วิจารณ์รัฐบาล
สิ่งที่หนูตั้งใจจะพูดก็คือว่า
โดยใช้คำหยาบคาย
อัลบั้มของเราที่คืองานศิลปะในฐานะศิลปินเราผลิตงานศิลปะออกมาในรูปแบบของหกเพลง
จนพนักงานสอบสวนเรียกเข้ามาพบ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา เมื่อวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม
มีทั้งหมดสิบเพลงในหนึ่งอัลบั้ม
ปี หกสี่
หนู ดีใจแล้วหนูยืนหยัดและเชื่อทุกๆคนว่า
ที่สน. นางเลิ้ง ต่อมามิลลิ รับสารภาพฮะ
ศิลปินในมานะที่นี้เรายังจะคงผลิตงานศิลปะดีๆ
ผู้หญิงคนนี้แหละฮะรับสารภาพ
อีกต่อไปเรื่อยๆเลย
นะครับ ผู้กล่าวหาก็ไม่ติดใจเอาความตำรวจก็ปรับไปนะพอหอมปากหอมคอสองพันบาท
ขอบคุณค่ะ เราเราเอาใจลงไปใส่นั้น
แต่มาวันนี้
อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้ม
ได้รับรางวัลนะฮะจากเป๊ปซี่พรีเซนต์
ที่ หนูเติบโตมาหนูร้องไห้ไปกับมันหลายรอบมากมันคือชีวิตหนูที่อยู่ในนั้นที่ทุกคนจะสามารถต่อให้มันเป็นเพลงเกี่ยวกับขี้ก็ก็ตาม
นะครับ ก็บอกว่าโอ้ย ได้รางวัลเนี่ยหนูทำให้เขาเลยนะ คนที่ดำเนินคดีหนูเนี่ยเห็น
อ
แต่ทุกคน
ว่าหืนูได้
ม
ก็เคยขี้ใช่ไหมคะ
เป็นนักร้องยอดเยี่ยม
เพราะฉะนั้น
<laughs> นี่
เราผ่านอะไรแบบนั้นมาตลอดแล้ว
คนก็เลยคอมเมนต์ว่า เออ
ไม่ไม่ได้มีแค่หนูที่ผ่านมาคนเดียวเราผลิตงานศิลปะร่วมกันกับสเปชี่
คิดว่าถูกเนี่ยแล้วจะสารภาพและยอมรับผิดทำไมล่ะจ๊ะตอนนั้น
เราผลิตงานศิลปะร่วมกันกับ Mass Dog
อืม
อย่างนี้ก็ไม่ได้สำนึกผิดละสิ
ขอเสียงปรบมือให้ Mass Dog อีกทีมหนึ่งด้วยค่ะเป็นอีกหนึ่งทีมที่
พยายามโยงรางวัลกับการหมิ่นประมาท มันไม่มีอะไรสัมพันธ์กันเลย
เป็นอีกหนึ่งทีมที่เราทำงานด้วยกันขอเสียงปรบมือดังๆให้กับด็อกค่ะ
ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด แล้วสารภาพทำไม นะฮะเห็นในอะไรอ่ะมีวงสามนิ้วรอเลือกตั้งจัดการฝุ่น
รางวัลนี้ อัลบั้มนี้เกิดขึ้นไม่ได้ต่อให้มันเป็นชีวิตของหนู
วันดีคืนดีก็เอามาโยงทำเป็นว่าเธอโดนรังแกอีกเยอะแยะฮะ
อืมอืม
นี่
ก็เหมือนกับว่าไม่สำนึก
มันมันมันเป็นความตื้นตัน
อ่า
นะฮะ
มันจับเวลาเนาะมันเป็นความตื้นตันใจอย่างประหลาดที่ที่ที่เราไม่รู้ว่ามันจะได้ได้ยังไง แล้วมันหนูมา
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store